ช้ามากๆเลยนะคนส่องกระจกต้องช้ามากๆเพราะนั้นคนส่องกระจกเขาเพราะนั้นกระจกจะทำตามไม่ทันเนาะ
อืมอืมอืมไม่เหล่ไม่เหล่มองตากันอย่างเดียว ได้ค่ะ เอาที่สะดวกแต่ตาเราจ้องกันไว้เนาะเราไม่ได้มองมือมองอะไร อ่ะโอเค ไปโบ๊ทยืนขึ้นค่ะ โอเค จะเป็น A หรือเป็น B ให้เลือก A หรือ B A A
คนส่องกระจก
คนสองโอเค กระจกครูเป็นกระจกโบ๊ททำอะไรเรามองตากัน
แม็กกับโฟกัสดีมาก
แล้วครูเป็นกระจกโอเคมีสมาธิแล้วเริ่มนะคะ
โอเคเบนซ์หญิงกับเบนซ์ชายหลับตา หันหน้าหากันหลับตา
ถ้ามีสมาธิก็ทำได้
หายใจเข้า